รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดสมุทรสาคร วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อรับฟังปัญหาด้านการเกษตรต่างๆ สถานการณ์ด้านประมง และหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาของกลุ่มเกษตรกร พร้อมทั้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขปัญหา โดยมีนายผลดำธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร นายเศรษฐเกียรติกระจ่างวงศ์ รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พันจ่าเอกประเสริฐมาลัย หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายนวนิตพลเคน ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เขตตรวจราชการที่สี่ นางลัคนาพงษ์พาณิชย์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาคร รวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ กลุ่มเกษตรกร ชาวประมง ผู้ประกอบการ และภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ บ่อปลากระพงหมู่ที่ห้า ตำบลยกกระบัตร อำเภอบ้านแถว จังหวัดสมุทรสาคร ของนายเฉลิมพลเกิดปั้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมกับฝ่ายปกครอง ซึ่งนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ได้ร่วมรับฟังปัญหาของกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่หลายกลุ่มด้วยกัน โดยเรื่องเร่งด่วนที่สามารถสั่งการได้ทันที ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดังนี้ หนึ่ง มอบหมายกรมวิชาการเกษตร เร่งรัดการออกใบรับรองสุขอนามัยพืช สำหรับกล้วยไม้ที่จำหน่ายในท่าอากาศยานนานาชาติในประเทศไทย เนื่องจากนักท่องเที่ยวสามารถซื้อกล้วยไม้ไทยและถือเข้าประเทศปลายทาง โดยมีใบรับรองสุขอนามัยแนบ สอง มอบหมายกรมประมงดำเนินการแก้ปัญหาราคาปลากระพงขาวตกต่ำ ซึ่งเป็นผลมาจากการนำเข้าปลากระพงขาวจำนวนมากจากต่างประเทศ ส่งผลกระทบต่อกลไกราคาในประเทศ รวมทั้งขอให้มีการตรวจวิเคราะห์สารตกค้างอย่างเข้มงวดก่อนการอนุญาตนำเข้า รวมถึงการหามาตรการปราบปรามปลาหมอสีคางดำที่ทำลายระบบนิเวศ สาม การแก้ปัญหาต้นทุนการผลิตสูง จากสาเหตุปุ๋ยแพง ราคาอาหารปลาสูง และค่าแรงงานสูง และ สี่ การแก้ปัญหาของกลุ่มเกษตรกรนาเกลือ ซึ่งเป็นอาชีพเก่าแก่ของจังหวัดสมุทรสาคร ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการพัฒนาเกลือทะเลไทย โดยจะมีการปรับปรุงคำสั่งแต่งตั้งใหม่ ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเป็นประธานในการประชุมชุดนี้ จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกา ได้เดินทางมาที่ตลาดทะเลไทย เพื่อรับฟังสถานการณ์ด้านประมง และหารือแนวทางการแก้ไขปัญหา พร้อมทั้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขปัญหา ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะมารับฟังปัญหา และหารือแนวทางการแก้ไขปัญหา จากกลุ่มชาวประมง ผู้ประกอบการประมง และภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง โดยแบ่งเป็นสามกลุ่มประกอบด้วย หนึ่ง เรือประมงในน่านน้ำไทยที่ได้รับผลกระทบจากการบังคับใช้กฎหมายด้านประมง สอง เรือประมงนอกน่านน้ำไทยที่ประสบปัญหาขาดแหล่งทำการประมงในน่านน้ำของรัฐชายฝั่งอื่นที่มีอยู่จำกัด และ สาม เรือประมงพื้นบ้านจับสัตว์น้ำได้น้อยลง เนื่องจากเรือมีขนาดเล็ก ไม่สามารถออกทำการประมงได้ไกล นอกจากนี้ยังมีปัญหาน้ำเสียจากภาคเกษตรกรรม อุตสาหกรรม ครัวเรือน ปัญหาน้ำทะเลเน่าเสียจากปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบลูม และปัญหาราคาสัตว์น้ำที่ได้จากการทำการประมงตกต่ำ โดยระยะสั้นได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับแรงงาน ซึ่งให้บริการแบบจุดเดียวเบ็ดเสร็จ One Stop Service การแก้ไขกฎหมายลำดับรอง และการควบรวมกฎหมายฉบับต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกและลดอุปสรรคในการทำประมง การนำเรือประมงออกนอกระบบ โดยเฉพาะการปรับอำนาจหน้าที่คณะกรรมการประมงจังหวัด ให้สามารถแก้ปัญหาประมงในพื้นที่ได้อย่างคล่องตัว และทันต่อเหตุการณ์มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังสั่งการให้มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำชุมชน และเขตชายฝั่ง เพื่อเป็นแหล่งอาหารและฟื้นฟูระบบนิเวศ